โดยในคลิปนี้นะครับผมผมจะทำการเอาเรือลำนี้นะครับไปล่าหัวใจleviathanมานั่นเองนะครับผมกับเพื่อนของผมหกคนนะครับก็จะทำสำเร็จหรือเปล่าก็ไปดูในคลิปเลยครับ
ฮะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว รับ quest รับ quest
เกิดแล้วไงไอ้เหี้ย
ทุกคน
ไอ้ซันไอ้ซันขับเรือไอ้ซันไอ้ซัน
กูบอลอะไรเงี้ย
เอากูกดกูกดมาแล้วเข้ามาแล้ว
บอลอะไรเงี้ยอะไร
ไอ้ซันขับเรือไอ้ซัน
การขับเรือ
ไอ้ซันรหัสรอมึงอะเรือรหัสหลักก็ได้เร็ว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 
ถ้ากูไม่สปอย
เอาเหี้ยกูเข้ามาแล้ว
จะเจอไป ไอ้ซันขับเรือดิซัน
พ่อตายเกิดที่อะไรใต้น้ำไอ้สัส
อ้าวไม่เคยตายเหรอ
โอ้ยพ่อมึง
ตีห่างมาก่อนทุกคน
ไม่ยังไม่ตายตาย
เหี้ยไอ้เหี้ยหอยทะเลไอ้สัตว์
ใครตาย ใครตายเนี่ย
กูยังไม่ตาย
ยังไง
ยังไม่ตายกูรู้แค่
เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ว่า
หางนี้หางนี้
มันต้องฆ่าตัวเล็กๆก่อนอ่ะใช่ปะ
ที่อยู่ในที่ที่ห่างเลยสัส
ไอ้สัตว์มันจับเรือโยนไปด้วยโอ้ย
ให้ซันขับเรือดิ
ต้อง
ใช่
ต้องทำยังไงอ่ะ
คุยอะไร
ใครก็ได้ขับ
เอาห่างไหนแน่
ต้องฆ่า
เอาเรือเอาเรือไปไว้ที่อื่นดิ
หางนี้หางนี้หางนี้หางกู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 โอ้ยเหี้ย
หากูไว้เต็มอ่ะ
ห่างไหนห่างไหนเอาห่างเล็กก็ได้หาเล็กเด้งสุดอันเล่นเด้งอ่ะหรือว่าจะหากดพักก็ได้
หางนี้ หางเห็นไว้หลายสัตว์
โอ้ยขยับจังเลย
เหี้ย
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
เรือเรือโดนดันยับยับเลย
ไม่ได้ไม่ได้วะ
ได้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 
เฮ้ยนี่เดียวไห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 วชิวเลย
เฮ้ยเรือยังปลอดภัยอยู่เปล่า
ปลอดปลอดภัยปลอดภัยอยู่เนี่ยยังไม่พัง
เฮ้ยไอ้หางนี้หางนี้หางนี้หาง
เรือบอกอะไรอยู่ไหม
ปลอดปลอดภัยอยู่ปลอดภัยอยู่
หาง
ห่างนี้ทุกคนห่างนี้
ใครจะดึงใครจะดึงใครจะดึง
หาง
ไอ้คิดตันมันบอกมันดึงเป็นเดี๋ยวมันดึง
ระวังระวังระวัง
โอเคโอเคดึงนะไอ้สัตว์อย่าดึงผ้านะไอ้เหี้ย
มึงตีดูห่างเลย
เอาห่างตรงที่ตั้นอ่ะที่เราเด็ดสุดแล้วไอ้สัตว์
หลังเจ็ดพัน
ไอ้ยี่เด็กมึงปล่อยแก๊สพิษดิ
โอเคแตกแตกแตก
ตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่ง
ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว
จีนตายเหรอจีน
เอาตายแล้ว
หรอ
ยัง
ต้องตายเนี่ยกูจบแล้วนะ
ตีห่างมึงเหลือห่างเดียวแล้วสองห่าง
หาง หางตายแล้ว
เออระวัง
หมดแล้วปะหมดแล้วปะหางหมดแล้วปะ
เหลือห่างเดียวเร็ว
ไหนวะไอ้เหี้ย
ห่างเดียวห่างเดียวห่างเดียวทุกคน
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
มีเด็กกูอยู่
กูโดนแข่งไอ้สัตว์
ตอนตอน มีหัว
อ่า
หัวเลย
สู้ๆ
ไอ้เหี้ยติดน้ำแข็งมันได้สัตว์
ไปไหนแล้ววะ
เออกูติดน้ำแข็งมันเหมือนกัน
ไอ้เหี้ย
อ้าวสวยดิ เออแบบนี้ก็ไหว
หางจะแตกแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้วนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เร็วสแปมสแปมใส่มัน
สู้ๆทุกคน
แปมไม่อยู่ไหนอยู่ร่างเดิมอะไรเงี้ย
สู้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 เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้
เฮ้ยเหี้ยกูโดนแข่งอีกแล้วไอ้เหี้ย
ห่างเดียวห่างเดียว
พยายามสแปมอยู่
หนักโดนไล่เงี้ยโดนไล่โดนละ
กูโดนแข่งรัวๆเลยเหี้ย
สแปมเหมือนกัน สแปมเหมือนกันตอนนี้
ใส่หมดอ่ะ
แตกแล้วหางหางหางพังแล้วหางพังแล้ว
ตายแล้วตายแล้วห่างห่างสวยสวย
ตายสวยเหลือหัว
เลี้ยวหัวหัวหัวคุย
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันใช่แหละไอ้เหี้ย
หน้าหมา
ไม่ใช่แต่พลังงานกูจะหมดโอ๊ย
ตูดเหม็น ไอ้เหี้ย
กูโดนนี้รัวๆเลยเหี้ย
เฮ้ยมันใกล้ตายแล้วโอ้โห
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ศาสตร์
เอาได้เอาได้ทีเดียวทีเดียวสามแสนเพื่อนเราสู้เพื่อน
สามแสนสามแสน เหมือนเหมือนก็เหมือนแค่ Taylor Shark สอง
เฮ้ยแปลงร่างเลย
มาไม่อร่อยเนี่ย
ตัว ไอ้ยมันกลางกว่า Taylor Shark ด้วย
ปล่อยพิษเลยเปิดพิษเลย
เอฟที่สัตว์
มันมันแค่อึดมันแค่อึดมันแค่อึด
แปลงร่างไม่ได้มันแอฟเฟอรี่ต้องต้องกินให้ตาม
มีใครตายไหมเนี่ยหรอ
ยังยัง
มีไหมไม่มีนะ
ไม่มีกูยังไม่ตาย
ถ้ามีก็รู้เรื่องเลย
เรืออยู่ไหนเรือพร้อมไหมเนี่ย
หัวมันอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เดี๋ยวค่อย
ไอ้ตาไอ้ตาขับเรือไหมไอ้ตา
ถามที่สัตว์อะเบอร์รี่เอเนจียังไม่ครบไอ้สัตว์
ไอ้ตานั้นอยู่บนเรือนะลองนะ
หายแล้วกูมีหวังตายแน่ไอ้เหี้ย
มึงมึงขึ้นฟ้าดิขึ้นฟ้าขึ้น
เล้งถอยไปก่อน
เรียนเรียนเรียนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ฟ้าไปเลย
ไอ้เล้งมึง
อ๋ออ๋อกูอยู่ในน้ำได้กูอยู่ในน้ำได้กูมา
ไปเรือไปเรือน้อยหาเลย
เออ
ตั้งนานไม่อยู่อ่ะสัตว์
เออไอ้เหี้ย
อยู่ในน้ำได้ก็ไม่พอ
แสนเดียวแสนเจ็ดเท่านั้นสู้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 
จะจบแล้วจะจบแล้วมึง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 คิดว่าแบบ
ก่อนแสนเจ็ดบอก บอกไอ้เหี้ยนี่เลิกคุยก่อน
กระโปงอ่ะเด็กเด็กกระโปงเทเลชักตัวหนึ่งอ่ะแต่แต่มันกากกว่าเทเลชักร้อยเท่าอ่ะมึงคิด
ไปไหนนะที่หายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย
ออกตาย
ไอ้สัตว์ตอนกูตีแล้วกูกั้นหายใจไปด้วยไอ้เหี้ยเกือบตายไอ้เหี้ย
สองหมื่นหมื่นเก้าหมื่น
หมื่นเดียวหมื่นเดียวหมื่นเดียว
แต่แล้วจะแต่แล้ว
หมื่นเดียว เอานะ
ตาย
แตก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 สวย
หัวใจหัวใจหัวใจ
เอาแล้วเรือ ก่อนหัวใจเอาเรือก่อนหาเรือให้เจอเดี๋ยวเหยียบหัวใจไว้ให้
เรืออยู่ไหนอะไก่ซันอะเรืออยู่ไหนซันอะ
มันมันยังไม่
นี่เจอเรือแล้วเจอเรือแล้ว
ไปขับมาเร็วกูยืนได้อยู่
รีบมา
อ้าว
ไอ้เหี้ย
อ้าวแล้ว
วุ่นวายยิบหาย
เหี้ย
เร็ว
เฮ้ย
เร็ว
เรียงรอดเลยอยู่อยู่
รีบมา รีรีบมาก่อนที่จะจับไม่ทันหรอก
เรือปัดไป
เร็วเร็วเร็ว
ไอ้สัตว์
มันจับยังไงอ่ะกูจับไม่เป็นไอ้เหี้ย
ไอ้ ขับเรือมาให้คิดตันยิงไอ้คิดตันยิงเป็น
รอรอ ไอ้กีตาร์เล็งรอเลยเล็งรอเลยเร็ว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 
คิดตัน
โอ้ยยิงเป็น
เออเออ
เล็งเล็งยิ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 ง
หยุดเรือให้มันยิง
มันยิงเหี้ยอะไรเนี่ยสวย
สวย
ไหน
มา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 
จะไปละเรือละระหว่างเอ้ยระหว่างนี้มึงก็กันเรือสุดชีวิตเลยเชื่อกู
เออ
เออว่ะไอ้เหี้ยลืมไปสัตว์แล้วเลือดเลือด
ไม่ไม่ไม่คือมึงไม่ต้องสนเหี้ยอะไรเลย
เลือดเลือดเหรอ
คนคน
เรือเรือเหลือเท่าไหร่อ่ะ
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเหลือสองพันกว่าเอ้ยไม่ใช่เหลือเหลือพันกว่า ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
อย่าอย่าอย่าเซ็ต
ไอ้คนใช้ผลพระ คนใช้ผลพระต้องรีบ กันนะถ้ามา
มึงฟังนะมึงฟังนะคนคนที่ให้ผลไอ้กูกูว่าผลแรงๆนี่หว่าไอ้เหี้ยคนนึงมาขับดิมีคนโง่ๆอ่ะคนมาขับดิ
กูกูกูอ่ะกู
ผลแรงผลแรงหมดแล้วไอ้เหี้ย
เอามาไอ้เล้งขับไอ้เล้งขับเดี๋ยวกูคอย support
ไอ้สัตว์ ตอนกลับมึงห้ามเจอเรือช้างแค่นั้นพอเลย
เออใช่
เออแค่นั้นพอ
เฮ้ยถ้าถ้ามีเทเลชาร์กเดี๋ยวเดี๋ยวกูล่อให้
ไม่ไม่
ไม่เดี๋ยวกูเล่นสกรรมหมดเลย
คือคือถ้าถ้าเจอเทเลชาร์ใช่ปะเอาคนนึงอ่ะตีไว้แล้วให้เทเลชาร์มันตามไปหาพวกมันโอเคปะโอเคปะ
บอกไว้คำหนึ่งนะเว้ย
เฮ้ยอันนี้ก็คือได้ทุกคนเนี่ยมันได้ทุกคนอยู่แล้ว
เราเราจะลองมาวิญญาณประตูอ่ะ
ตอนเนี้ยกลัวอยู่อย่างเดียว เทเลชาร์ก
ไม่มาหรอกไอ้เหี้ยอยู่ระดับสามอ่ะสอง
ไม่มาไม่มาอยู่แล้วเฮ้ยเนี่ยมันอยู่เรื่องสองเอง
ระดับสองไม่เจอแล้วไม่เจอแล้วสบายแล้ว
ทำไมมันไกลจังเลยอ่ะมันไกลจังเลยวะ
ไม่ไม่ไม่ขออย่างเดียวอย่าหลุด
เออ ไอไอแตมอ่ะอย่าหลุด
เดี๋ยวกูดูแป๊บ
หลุดความตาย
กูดูแป๊บไอ้
อันนี้จริงนะคืออย่าหลุด
จุดนี้กูต่อยเลยไอ้เหี้ย
ให้มันบอกกด shutdown เอง
ฟัดหน้ากูเลยอ่ะ
เฮ้ยพ่อพ่อพ่อ
อะไรนะไอ้จี
กับไอเล้งอ่ะ
ขับไปติ๊กกี้เอาโค้ดนะบอกเลย
ตอนท่าท่าไอเล้งขับเลยเฮีย
ทำไม
ขับไปหาติ๊กกี้เอาโค้ดนะเพื่อน
อะจูเวโบจูเวโบ
ฮ่าฮ่าเฮ
กระดูกอะ
มึงต้องขับไปติ๊กกี้เอาโค้ดอ่ะ
เฮ้ยคนขับขับดีๆดิ
แปด
แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสอง
ต้องต้องให้เร็วทานเข้าทั้งตัวนะต้องให้เร็วทานเข้าทั้งตัวนะ
เยี่ยสาม
อย่าโดดนะอย่าโดดนะรอรับ
สอง
อย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดดอย่า
ของก่อน
หนึ่ง
เพิ่งโดดต้องเข้าขอได้ก่อนยังยัง
โดดไปเลย เข้าแล้ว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 
ได้แล้วได้แล้วเย้
ยังยัง
จบแต่จบมันทีม
เยี่ย
โอ้ยทรมานที่ผายเลย งานอยู่ไหน
ทำอะไรต่อ
แล้วกูมี leviathan Heart แล้วเอากลัวไปอะไรได้
มาอยู่ไหนมาอยู่ไหนมาอยู่ไหน
นี่ไงนี่ไง อ๋ออ๋อไม่ใช่
ตามกูมาตามกูมา
มาตามตัดตรงนั้น
ฝั่งนี้ปะวะ
ตามกูมา
แค่
ตรงนี้ปะอ๋อไม่ใช่
ไม่ตรงกูอยู่ตรงกูมานี่
ลำบากคนละฝั่งคนละฝั่งคนละฝั่ง
อเล้งอยู่ไหนนะอ๋อผิดฝั่งไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ย
นี่ไงเข้าไปข้างในท่อเข้าไปข้างในท่อ
มันใหม่โคตรโกง
ตรงนี้อยู่นี่
เอาเว้ยเว้ย
มันต้องใช้ไอ
ไล่
เกียแวมไพร์เกียแวมไพร์อ่ะหายาก
มันต้อง มันใช้เขี้ยวแวมไพร์
เฮ้ยกูได้แล้วนี่ไงหมัดใหม่กูนี่ไง
เออ
ร้อย
ไฟฟ้ามัดซะ
ฟาร์มแล้ว
ต้องหาเนี่ย
หายาวแน่
พ่อมึงอะไอ้เหี้ย
ต้องหาอะไรวะต้องหาอะไรอ่ะ
รักแฟ
อ๋อไง
กูคือแบบโอกาสคนได้แบบหนึ่งล้านละล้านอ่ะแบบศูนย์หนึ่งในล้านละล้านอ่ะ
Dark Fragment ก็มีแค่หนึ่งอะ Demonic Whip Vampire Fang
ไอ้ไอ้
นั่นแหละ
Demonic Whip
พวกพวกมึงแคปมาที่ต้องหาอะไรบ้าง
น้ำแบบเป็น สองอัน
Demonic Whip แล้วนะ
Demonic Whip แล้วก็เคี้ยวแวมไพร์ที่หายาก
เขี้ยวแวมไพร์ต้องไปโลกสอง
แวมไพร์แค่แวมไพร์หาจากไหนอะ
โลกสองไอ้ที่เกาะที่เป็นเกาะ
อ๋ออ๋อ
ข้างๆเกาะ
เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันโอเค
เอาแล้วผมสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็น่าจะมาหาสมอเรือนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย